นี้ก่อนนะครับเนี่ย เขาจะตัดเป็นรองทรงสูงแต่มีขอบ เราก็กะขอบระหว่างบนคิ้วมาหูก่อนแล้วเราก็ เอาเบอร์2มาสวมอย่างนี้ครับ แล้วก็สักลงอย่างนี้ดูนะครับ สักลงอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ด เด็กดอยนะครับทรงนี้เขามาจากเด็กดอย แล้วจะมาตัดเป็นรองทรงสูง ดูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนง่ายมากอันนี้เขียนไดอะแกรมก่อน คือทำให้เป็นรองทรงนี่คว่ำฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์2ลง ให้อยู่ในแนวนี้ครับนี่แนวเหนือริมใบหูนี่ เหนืออย่างนี้ครับ ครับนี่ให้อยู่ในแนวเหนืออย่างนี้ ดูนะครับทั้งสองข้างทำเช่นเดียวกัน พอเราได้แนวอย่างนี้เสร็จ เราก็ดูนะครับว่าจะทำยังไงถอดฟันเบอร์2ออก แล้วก็ เอาหวีนี่วัดดูอย่างนี้ วัดอย่างนี้พอวัดเสร็จปุ๊บเราก็หงายฟันหวีออก30องศาสันหวีติดหนัง ให้เท่ากับแนวที่เราตัดไว้มันจะเหมือนในภาพเลยครับ นี่เอาฟันหวีนี่ สันหวีเนี่ยกับหางตาหงายฟันหวี30แล้วมันจะได้ขอบเหนือริมใบหูพอดี เขาเรียกรองทรงขอบ ของช่างอ้อนโดยใช้เบอร์2คว่ำลงด้านหลังด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับดูนะครับนี่ ทั้งสองข้างผมทำให้ดูเหมือนกันเลย พอเราได้เป็นขอบเสร็จปุ๊บ เอาหวีสักดูอย่างนี้แล้วเป็นขอบพอมันเป็นขอบเสร็จแล้วเอาเบอร์1มาสวม ดูนะครับเบอร์1มาสวมนะครับนี่ดูปื๊ด ตัดให้ไปโผล่ขึ้นตรงขอบพอดี อย่างนี้มันจะเหมือนในภาพเลยดูนะครับ นี่ นี่ ครับ นี่ พอเราทำอย่างนี้เสร็จเราก็เอาหวีสร้างเอาหวีสร้างแบบมา ตัวอย่างเช่น เอาหวีสร้างแบบมาแล้วก็มาหงายฟันหวีออกแล้วก็เอาตามขอบแนวเดิมอย่างนี้ ด้านหลังใบหูก็เช่นเดียวกันหงายฟันออก30สันหวีติดกับชิดหนังใบหูเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นขอบ ที่สวยแล้วก็จรก็จะมีรอยนิดๆด้านหน้าเอาเสมอคิ้วเดี๋ยวค่อยตัดทีหลังตามความเหมาะสมหน้างาน ครับนี่ผมทำให้ดูข้างหนึ่งก่อน แล้วผมจะทำข้างหลังให้ดูอีกนะครับ ดูนะครับ นี่ทำให้ดูข้างนี้ก่อน ครับขอบคุณครับดู ครับมาดูวิธีตัดข้างหลังใหม่นะครับเมื่อกี้นี้ผมตัดไม่คือครับผมจะใช้วิธีข้างหลังนี่ผมจะทำให้ดูใหม่นะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายคว่ำปัตเตอร์เลียนลงอย่างนี้ อย่างนี้นะครับนี่ดู ปึ๊บวิธีตัดข้างหลังเนี่ยผมยาวแต่ว่าไม่สวยเราก็ดูอย่างนี้คว่ำลงแล้วอีกวิธีหนึ่งก็เสยขึ้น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  แล้วอีกวิธีหนึ่งผมก็เอาปัตเตอร์เลียน 0.5 มาเก็บอย่างนี้ครับกึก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  เก็บให้ได้ฉากอย่างนี้ครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยผมจะทำให้ดูจนรอบเลยนะครับ แล้วก็จะคอยสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับดอยนะครับนี่คือทรงเด็กดอย เด็กดอยนี่เมื่อตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคนมาแห่มาหอมมีคนมาเข้าใกล้ชิดแล้วก็มีพ่อนำมาด้วยพ่อก็หน้าตาแบบนี้เลยครับพ่อเป็นคนที่ดีของลูกทีนี้ก็เดินตามมาดูตลอดเด็กดอยครับนี่ทรงเด็กดอย ทรงเด็กดอยครับ นี่พ่อเขาครับนี่พ่อเขาก็เดินมาแต่เราไม่บอกชื่อนะครับเงียบๆเพราะว่าพ่อไม่พูดภาษาไม่ได้กระดงกระเด้งกระดงกระเด้งไปทั่วเลยครับพ่อเป็นคนที่ไม่ดี